ลูกเขยมังกรบทที่ 556 คนตาย 2 คน หลังจากสหพันธ์สงครามประกาศไปได้ครึ่งชั่วโมง ทั่วทั้งวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่นเข้าสู่ความเงียบทันที ไม่พูดไม่ได้จริงๆความเลยเถิดของเรื่องนี้เกินกว่าที่พวกเขาคิดเอาไว้ในตอนแรก นอกจากวงการศิลปะการต่อสู้หวาเซี่ยกดดันแล้วนั้น มหาปรมาจารย์แห่งบูโดทั่วโลกก็เริ่มพากันกดดันวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่น โตเกียวประเทศญี่ปุ่นภายในสำนักงานสมาคมการค้าเซี่ยสุย กงป่นป้านฉางพิงออกมาจากฟอรัมบูโด ก็ได้รับสายโทรศัพท์สายหนึ่ง ชำเลืองมองดูเบอร์ที่โชว์บนหน้าจอ ม่านตาของกงป่นป้านฉางหดเล็กคือใจเถิงจอว่านมู่สำนักจานถังเสินอิน ท่านใจเถิง กงป่นป้านฉางรีบรับสายยังไม่รอให้เขาพูดปลายสายก็มีเสียงเค้นถามด้วยความไม่พอใจ กงปุ่นพวกนายกำลังทำอะไรกันแน่ ทายาทของมหาปรมาจารย์พวกนายก็กล้าจับตัวมา พวกนายรู้ไหมเพราะเรื่องนี้วงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่นของฉันได้รับผลกระทบมากแค่ไหน ท่านใจเถิงขอโทษด้วยครับผมคิดไม่ถึงว่าเฉินเฟิงมันจะเอาเรื่องนี้ขึ้นไปยังฟอรัมบูโด กงป่นป้านฉางรีบพูดต่อหน้าใจเถิงจอว่านมู่เขาไม่จำเป็นต้องปิดบังเรื่องที่จับตัวหลินหวั่นชีละมา อย่ามาพูดคำว่าขอโทษกับฉันตอนนี้ท่านอาจารย์ไม่พอใจนายมาก ท่านบอกให้นายรีบจัดการเรื่องนี้ที่ส่งผลกระทบต่อวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่น อีกเรื่องหนึ่งไม่ว่านายคิดหาวิธีทางไหนก็ต้องฆ่าเฉินเฟิงให้ตาย เกียรติยศของวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่น ไม่ใช่สิ่งที่จอมยุทธตัวเล็กๆของหวาเซี่ยสามารถหยามเกียรติได้ ครับครับครับท่านใจเถิงผมจะฆ่าเฉินเฟิง กงป่นป้านฉางรีบรับรองการกระทำของเฉินเฟิงก่อนหน้านี้ เท่ากับหาเรื่องวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่นทั้งประเทศ ภายใต้สถานการณ์นี้ถ้าเขาไม่สามารถจัดการเฉินเฟิงได้ เซินอินไม่มีทางปล่อยเขาไว้แน่ ตูดตูดอย่างรวดเร็วปลายสายถูกตัดไป สีหน้าของกงป่นป้านฉางดูเคร่งขรึมไอ้พวกสวะที่สมควรตาย มันถึงกล้าเอาเรื่องนี้ขึ้นไปยังฟอรัมบูโด ตอนนี้วงการศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกรู้เรื่องจีเต้าเจินเจียกันหมดแล้ว พ่อครับมันจะมาช่วยทายาทของมหาปรมาจารย์คนนั้นจริงๆหรอครับ กงปุ่นสองอีโค้งลำตัวลงแล้วเอ่ยถาม ถึงแม้เฉินเฟิงได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนบนเวทีเสวนาแล้วว่าตนจะมาช่วยหลินหวั่นชิว แต่เขายังคงรู้สึกไม่อยากจะเชื่อเล็กน้อย เฉินเฟิงจะทำแบบนี้จริงๆ เขารู้สึกว่านี่คือควันระเบิดที่เฉินเฟิงปล่อยออกมา ไอ้สวะนั่นมันบอกว่าจะถ่ายทอดสดตอนช่วยคนแล้ว มันน่าจะมา กงป่นป้านฉางพูดเสียงขรึม ถ้ามันถ่ายทอดสดช่วยคนจริงๆพวกเราจะทำยังไงครับ กงปุ่นสองอีอดไม่ได้ที่จะเอ่ยถาม กระทู้วิเคราะห์บนฟอรัมบูโดเขาอ่านดูแล้ว ดังนั้นเขาจึงรู้ว่าการที่เฉินเฟิงถ่ายทอดสดช่วยคน จะส่งผลกระทบต่อมหาปรมาจารย์แห่งบูโดและผู้แข็งแกร่งที่มีชื่อเสียงของประเทศญี่ปุ่น เหล่ามหาปรมาจารย์แห่งบูโดและผู้แข็งแกร่งไม่มีวันเข้าไปห้ามปรามเฉินเฟิง ต่อหน้าจอมยุทธทั่วโลกอย่างแน่นอน ฉันรู้ว่าแกหมายความว่ายังไงแกกังวลว่าพวกผู้แข็งแกร่งวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่นจะไม่ออกหน้าใช่ไหม ครับพ่อผมกังวลเรื่องนี้ถ้าไม่มีผู้แข็งแกร่งของวงการศิลปะการต่อสู้ออกหน้า ลำพังแค่ขวานนินจาเกรงว่าจะไม่สามารถขวางไอ้สวะนั่นได้ กงปุ่นสองอีพูดตามจริงถึงแม้ขวานนินจาจะเป็นกองกำลังใต้ดินที่ยิ่งใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น มียอดฝีมือมากมายแต่อยากจะขวางทางเฉินเฟิงที่เป็นจอมยุทธหัวจิ้ง เกรงว่าจะไม่ง่าย ขวานนินจายากที่จะขวางไอ้สวะนั่น แต่พวกเรายังมีคนอื่น จู่ๆกงป่นป้านฉางก็หัวเราะออกมา พ่อความหมายของพ่อคือ ท่านเย่สูงยังมีชีวิตอยู่ กงป่นป้านฉางพูดเสียงเรียบ อะไรนะครับ ท่านเย่สูง เขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อ10 กว่าปีก่อนเขายังไม่ตาย กงปุ่นสองอีตกใจเป็นอย่างมากท่านเย่สูงที่กงป่นป้านฉางพูดถึง ชื่อเต็มของเขาคือซงจิ่งเย่สูง เขาคือจอมยุทธที่มีชื่อเสียงอย่างมากของวงการศิลปะการต่อสู้ประเทศญี่ปุ่น เพียงแต่เมื่อ10 กว่าปีก่อนตอนที่เขาฝึกซ้อมพลังอย่างหนึ่ง เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นกับซงจิ่งเย่สูง ว่ากันว่าเขาในตอนนั้นตายด้วยเรื่องไม่คาดฝันในครั้งนั้น แต่วันนี้ ท่านเย่สูงยังไม่ตาย เรื่องไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นเมื่อ10 กว่าปีก่อน เขาเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้น แต่เขาไม่ได้ตายตระกูลของพวกเราลงทุนลงแรงไปมาก กว่าจะรักษาชีวิตเขาเอาไว้ได้วันนี้ความสามารถของเขาฟื้นฟูกลับมาหมดแล้ว กงป่นป้านฉางพูดอย่างภูมิใจ ครั้งนี้ถ้าเฉินเฟิงกล้ามาท่านเย่สูงจะฉีกร่างมันเป็นชิ้นๆ ถึงแม้กงป่นป้านฉางจะพูดอย่างมั่นใจ แต่กงปุ่นสองอียังคงรู้สึกไม่ปลอดภัย พ่อครับแดนของท่านเย่สูงไม่ได้แตกต่างกับเฉินเฟิงคนนั้นเท่าไหร่ ใช้แดนของหวาเซี่ยมาวัดทั้งสองล้วนเป็นหัวจิ้งชั้นต้น เขาสามารถฉีกร่างของเฉินเฟิงเป็นชิ้นๆได้จริงหรอ ถือแดนไม่สามารถพูดอะไรได้ถึงแม้เฉินเฟิงจะเป็นหัวจิ้งชั้นต้นเหมือนกัน แต่เขาน่าจะเพิ่งเป็นหัวจิ้งชั้นต้นเมื่อ 1-2 ปีที่ผ่านมา ทว่าท่านเย่สูงเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็เป็นหัวจิ้งชั้นต้นแล้ว พวกเขาไม่สามารถเทียบกันได้ อีกทั้งนอกจากท่านเย่สูงแล้วครอบครัวทรงเต่าก็มีหัวจิ้งชั้นต้นคนหนึ่งที่จะออกมาจัดการมัน กงป่นป้านฉางพูด ครอบครัวทรงเต่าก็มี ดวงตาของกงปุ่นสองอีเป็นประกายครอบครัวทรงเต่าเป็นสมาชิกของสมาคมการค้าเซี่ยสุย ความสามารถของพวกเขาไม่ได้น้อยไปกว่าตระกูลกงปุ่น ถูกต้องหัวจิ้งชั้นต้นของครอบครัวทรงเต่าคนนั้น ก็เป็นคนตาย คนหนึ่ง กงป่นป้านฉางหัวเราะในลำคอ คนตาย ที่เขาพูดถึงแน่นอนว่าไม่ใช่คนตายจริงๆแต่เป็นคนที่ควรจะตายไปแล้วทว่าสุดท้ายกลับมีชีวิตจุดเด่นที่เหมือนกันของคนเหล่านี้ก็คือพวกเขาไม่มีชื่อเสียงเรียงนามในโลกภายนอก พวกเขาตายไปเมื่อหลายปีก่อนแล้ว จู่ๆวันนี้ก็เผยตัวออกมาลงมือคนอื่นอยากจะสืบก็สืบไม่ได้ ดีมากไอ้สวะนั่นตายแน่ๆผมไม่เชื่อว่าหัวจิ้งชั้นต้นสองคนจะไม่สามารถขวางมันได้ กงปุ่นสองอีดีใจเล็กน้อยเดิมทีเขากังวลว่ากงป่นป้านฉางจะประมาทฝีมือของเฉินเฟิงทว่าคิดไม่ถึงกงป่นป้านฉางยังให้ความสำคัญกับเฉินเฟิงมากกว่าเขาเสียอีกจึงได้ลอบส่งหัวจิ้งชั้นต้นสองคนไปยังขวานนินจาพลังแบบนี้เพียงพอที่จะฆ่าหัวจิ้งชั้นกลางแล้ว จริงด้วยพวกลูกน้องไม่ได้ทำอะไรกับทายาทของมหาปรมาจารย์ใช่ไหม ราวกับว่าคิดอะไรบางอย่างออกจู่ๆกงป่นป้านฉางก็เอ่ยถาม ตอบคำถามของพ่อพวกลูกน้องไม่ได้ทำอะไรทายาทของมหาปรมาจารย์ครับกงปุ่นสองอีตอบอย่างเคารพเขารู้ว่ากงป่นป้านฉางเป็นกังวลเรื่องอะไรทายาทของมหาปรมาจารย์หน้าตาสวยมากกงป่นป้านฉางกลัวว่าพวกลูกน้องจะไม่สามารถหักห้ามใจตนเองได้ ถ้าอย่างนั้นก็ดีกำชับพวกมันด้วยห้ามทำอะไรทายาทมหาปรมาจารย์เด็ดขาดถ้าทำอะไรเธอขึ้นมาพวกเราจะได้รับการกล่าวโทษจากวงการศิลปะการต่อสู้ทั่วโลกกงป่นป้านฉางพูดเสียงเคร่งขรึม ครับพ่อกงปุ่นสองอีรับคำสั่งทันที อีกเรื่องหนึ่งรีบใช้เส้นสายที่มีประสานงานกับสนามบินทั่วประเทศญี่ปุ่นสืบประวัติทุกคนที่เข้ามาประเทศญี่ปุ่นจากหวาเซี่ยเมื่อไหร่ที่เฉินเฟิงเข้ามายังประเทศญี่ปุ่นพวกเราต้องรู้ทันทีกงป่นป้านฉางพูดขวัญนินจาให้เวลาเฉินเฟิง3วันภายใน3วันถ้าเฉินเฟิงคิดอยากจะรีบมาถึงประเทศญี่ปุ่นก็มีแต่นั่งเครื่องบินเท่านั้น ครับพ่อผมจะไปจัดการตามคำสั่งของพ่อตอนนี้เลยไปจัดเตรียมทุกอย่างรับรองว่าต้องไม่มีช่องโหว่เกิดขึ้นครับกงปุ่นสองอีรับคำสั่งอีกครั้ง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจ ด้วยนะคะโปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่557เขามาแล้ว